ถ่ายกูแล้ว
อืม สวัสดีครับ เดี๋ยวเจริมชีพาพี่น้องมาเบิ่งผลงานมื้อนี้ครับ ว่าเราสิได้ปลาน้อยปลาหลายปานใดครับ ผลงานมื้อนี้ครับ
อ่า
นี่ครับพี่น้อง อันนี้เป็นปลาจอกครับ จอกน้ำซีครับ เบิ่งขนาดไซส์มันครับ เดี๋ยวจับให้พี่น้องเบิ่งครับ ตัวนี้ประมาณห้าโตปลาจอกห้าโตครับ ให้พี่น้องเบิ่งไซส์นะครับ เอาใส่
โอ้ยผู้โทรมายามนี้
นี่ไว้ไล่เบิ่งเบิ่งไซส์พี่น้องเบิ่งไซส์กันครับ มันที่ห้องจอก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 นี่นะครับปลาจอก โอ้ ติดขีบไป ติดขีบ นี่ครับพี่น้องครับเบิ่งไซส์ครับ นี่ครับมันที่ห้องเสียงจอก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 แบบนี้ครับปลานี่ครับ ขีบหลังจะคมครับ
อืมตายหั่นละ
นี่ครับ ใส่ประมาณนี้ครับ โอเคครับมื้อนี้ผลงานแค่นี้ครับพี่น้อง ประมาณนี้ครับ โอเคครับ สวัสดีครับ